ผมนาพี่สายันนะครับสิบเอ็ดไร่นะครับเดี๋ยวเราจะหมักด้วย ทานฟอร์มซอยนะครับ อะไรนะ โอเค วันนี้เราก็จะหมัก ทานฟอร์มซอยนะครับ แล้วก็ไมโครซอยไมโครซอย
เอาไม่มีนัดกันเลยเลย
ครับไม่ได้ครับอ่าโอเค ใส่ซอยนะครับต่อไปก็จะไปใส่นะครับ
ใส่ในซอยนะคะ
มาถามอะไรเอาอะไรมาก
ใส่ในซอยใช่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวใส่แบบซอย เดี๋ยวคนมันก่อน ถือไว้ก็ได้
ไม่แถวกันไกลมา
ฉีกฉีกข้างได้เลยพี่ฉีกข้างได้เลย
จะมีกันไกลที่
เป็นในซอย
กันไกลพี่ครับ
ใส่หมดเลยเหรอคะ
ใส่หมดเลยครับ
หลังนี้
กันไกลอยู่เนี่ยพี่ เห็นไหมล่ะ
อะไรยงมันกินไปแล้ว
เอาเอายืนข้างยืนข้างบนก็ได้ครับถ้าจะใส่อะ
เหน็บอยู่นะพี่นะ
เอาไว้นะ อันนี้ไม่ใช่ยางไม่เป็นไร
กินก็ได้นะคะเนี่ย
เอาเลยพี่กินได้ดูผมดูก่อนผมกินตาม
เอาเลย
กินแล้วก็
รากได้ออกอ่ะ
ท้องท้องเสียเลยล่ะ เป็นจุลินทรีย์ กินแล้วท้องเสียเลยแหละ
คนไหนถ่ายมาออกไม่ได้ละ รวมด้วยช่วยกันนะคะช่วยกันเลย โอ้ย คุณพยงก็ มูกไหลนะคะ
เททีละสามซองสี่ซองเลยครับรวมเลยอ่า
คง ออกแล้ว เดี๋ยวมันเข้าไปพัด
ลมดีจังเลย
โอ้เข้มข้นมากๆคุณยง คุณยงเอาซองลงไปทำไม
ฮะ
ซองลง
ล่วงไปแล้ว
ร่วงแล้วค่ะ
อ่า ตัดสายซอง
อยากให้เข้มข้นดีนะ
ตัดสายซอง
โอเค เสร็จละ
คนเลยดิคนเลย อ่านั่น
หมดเลย มา ขอบคุณสำหรับใจนะจ๊ะ ลงมือทำเองไม่ถูก เติมน้ำลงไป เห็นปะ พาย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  เดี๋ยวก็ถึงบ้าน ใส่ไมโครซอยเราไปสิบเอ็ดห่อนะคะแล้วก็ใส่ ซอยไป หนึ่งห่อ สิบเอ็ดห่อ ใส่จุก